สวัสดีครับ ผมนาย Pannawit Wattanawichaikul นะครับ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 3 วันนี้ก็จะมาพูดหัวข้อเรื่องการพยาบาลเด็กที่มีปัญหาการติดเชื้อนะครับ โดยเราจะเริ่มจากการพยาบาลเด็กที่มีปัญหาการติดเชื้อในโรคที่ป้องกันด้วยวัคซีนนะครับ เริ่มจากโรคแรกนะครับ โรคหัดนะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสหัดนะครับ ที่ติดต่อผ่านจากละอองฝอยหรือว่าไอจามนะครับ อาการและอาการแสดงนะครับ จะมีไข้สูง ผื่นแดง ผื่นขึ้นตามตัวและใบหน้านะครับ พบตาแดงด้วยนะครับ แล้วก็พบจุดขาวที่กระพุ้งแก้มนะครับ การวินิจฉัยเราจะตรวจทางคลินิก แล้วก็ตรวจหาแอนติบอดีต่อไวรัสหัดนะครับ การรักษาและการพยาบาลนะครับ เราจะให้ยาลดไข้นะครับ แล้วก็เช็ดตัวลดไข้ รวมถึงให้แยกผู้ป่วยออกจากเด็กนะครับ เพื่อที่จะป้องกันการที่ไม่ให้ไปติดเด็กอื่นๆนะครับ โรคที่ 2 โรคหัดเยอรมันนะครับ หรือว่ารูเบลล่านะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสรูเบลล่านะครับ ติดต่อผ่านละอองฝอย การไอ หรือว่าการจามนะครับ อาการแสดงนะครับ ก็จะมีผื่นแดงทั่วตัว มีไข้ต่ำนะครับ อาจจะพบต่อมน้ำเหลืองโตนะครับ การวินิจฉัยตรวจหาแอนติบอดีนะครับ เป็น IgM และ IgG นะครับ การรักษาและการพยาบาลนะครับ ก็คือรักษาตามอาการ เด็กมีไข้ให้เช็ดตัวลดไข้ ให้ยาลดไข้ หลีกเลี่ยงการสัมผัสเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ และกระตุ้นให้ได้รับวัคซีน MMR นะครับ ต่อไปโรคสุกใสนะครับ หรือว่า Chicken Pox นะครับ สาเหตุก็คือการติดเชื้อไวรัสวาริเซลลานะครับ อาการแสดงมีไข้ต่ำ มีผื่นน้ำใสตามตัวนะครับ ผื่นนะครับจะเป็นตุ่มน้ำใส แล้วก็จะแห้งแล้วก็ตกสะเก็ดได้ครับ แนะนำไม่ให้เกาหรือว่าแกะผื่นนะครับ การตรวจหานะครับ ก็อาจจะตรวจ IgM หรือว่า VZV นะครับ การรักษาและการพยาบาลให้ยาลดไข้ ห้ามใช้แอสไพรินนะครับ แล้วก็ถ้ามีอาการคันก็ห้ามแกะห้ามเกานะครับ และก็ให้แยกผู้ป่วยเนี่ยออกจากเด็กอื่นนะครับ ต่อมาโรคคางทูมนะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสมัมนะครับ อาการแสดงก็คือมีไข้ปวดศีรษะ มีต่อมน้ำลายใต้กกหูบวมและเจ็บนะครับ อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนได้เนาะ การวินิจฉัยก็คือตรวจหาแอนติบอดีต่อไวรัสนะครับ การรักษาและการพยาบาลก็คือให้ยาลดไข้นะครับ แล้วก็ให้ประคบอุ่นที่ต่อมน้ำลายนะครับ เพื่อลดการปวด แล้วก็ส่งเสริมให้เขาได้รับโภชนาการอาหาร ให้แบ่งอาหารกินน้อยๆแต่ว่าบ่อยครั้งนะครับ เพราะว่าการเป็นโรคคางทูมเนี่ยทำให้เขาเคี้ยวข้าวยากนะครับ 5 วัณโรคนะครับ ก็คือจากการติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ Mycobacterium ทูเบอร์คูโลซิสนะครับ อาการแสดงก็คือมีไอเรื้อรัง น้ำหนักลด เบื่ออาหาร และมีไข้ต่ำนะครับในตอนกลางคืน ก็จะตรวจ Tuberculin test นะครับ การเอ็กซเรย์ปอดนะครับ การรักษาและการพยาบาลก็คือให้ยาต้านวัณโรคนะครับ รวมถึงควบคุมการแพร่กระจายเชื้อ เราจะจำกัดให้อยู่ในห้องแยกนะครับ ต่อมาโรคโปลิโอนะครับ เกิดจากเชื้อไวรัสโปลิโอที่ติดต่อผ่านการปนเปื้อนของอุจจาระ อาการแสดงก็จะมีไข้นะครับ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อจะอ่อนแรง จะเป็นอาการที่เด่นชัดนะครับ อาจทำให้เกิดอัมพาตถาวรได้ในเด็กบางรายที่รุนแรงนะครับ การวินิจฉัยนะครับ ตรวจหาเชื้อไวรัสนะครับ ในอุจจาระเนาะ การรักษาและการพยาบาลนะครับ จะไม่มีการรักษาเฉพาะตัว แต่จะรักษาประคับประคองตามอาการ ส่งเสริมให้เขาทำกายภาพบำบัด เนื่องจากจะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็ปวดกล้ามเนื้อ และกระตุ้นให้เขาได้รับวัคซีนโปลิโอนะครับ ต่อมาครับโรคคอตีบครับ เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียโคลีแบคทีเรียม ดิฟเทอเรียนะครับ อาการแสดงก็คือมีไข้เจ็บคอ มีแผ่นเยื่อสีขาวปกคลุมที่คอนะครับทำให้เกิดอาการหายใจลำบากได้นะครับ การวินิจฉัยแล้วก็จะเพาะเชื้อจากสารคัดหลั่งในลำคอนะครับ การรักษาและการพยาบาลนะครับ การให้ยาปฏิชีวนะ และก็แยกผู้ป่วยจากเด็กอื่นๆนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อนะครับ และก็ส่งเสริมภาวะโภชนาการ เพราะว่าเขาจะกลืนลำบากนะครับ ต่อมาหัวข้อต่อมานะครับก็คือการพยาบาลเด็กโรคติดเชื้ออื่นๆ โรคไข้เลือดออกนะครับ หรือว่า dengue fever เกิดจากไวรัสเดงกีติดต่อกันผ่านยุงลายนะครับ มีอาการไข้สูง หน้าแดงปวดเมื่อยครับ มีจุดเลือดออกผิวหนังอาเจียนเป็นเลือดได้นะครับ การวินิจฉัยคือการตรวจเชื้อหาเชื้อไวรัสเดงกีในเลือดนะครับ การรักษาและการพยาบาลก็คือให้ IV ห้ามใช้ยาแอสไพรินนะครับ เดี๋ยวเลือดจะออกง่าย รวมถึงควบคุมยุงลายที่เป็นพาหะนะครับ ต่อมาโรคเอดส์ในเด็กนะครับ หรือว่า HIV เป็นสาเหตุก็คืออาจจะติดต่อผ่านแม่สู่ลูก หรือว่าเลือด หรือการมีเพศสัมพันธ์ของแม่ที่ไม่ได้ป้องกันโรคนะครับ อาการและอาการแสดงก็คือภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ ติดเชื้อง่าย น้ำหนักลดนะครับ มีท้องเสียเรื้อรังนะครับ การวินิจฉัยก็คือตรวจหาแอนติบอดี HIV การรักษาและการพยาบาลก็คือให้แอนตี้ไวรัสนะครับ และก็การป้องกันภาวะแทรกซ้อน เพราะว่าเด็กในกลุ่มนี้นะครับจะติดเชื้อง่าย 3 โรคติดเชื้อที่ผิวหนังนะครับ สาเหตุแบคทีเรียไวรัสหรือเชื้อรานะครับ อาการแสดงจะมีผื่นแผลตุ่มหนอง ติดเชื้อจากรอยโรคนะครับ การรักษาก็คือให้ยาฆ่าเชื้อ เฉพาะที่รักษาความสะอาดผิวหนังนะครับ 4 นะครับโรคมือเท้าปากนะครับ เป็นเชื้อไวรัสกลุ่มเอนเทอโรไวรัสนะครับ อาการแสดงมีไข้นะครับต่ำๆมีแผลในปาก มีตุ่มน้ำใสที่มือที่เท้านะครับ แล้วก็ในปากนะครับ การวินิจฉัยก็คือการตรวจหาแอนติบอดีต่อโรคมือเท้าปากของไวรัสนะครับ การรักษาและการพยาบาลก็คือให้ยาลดไข้ หลีกเลี่ยงอาหารร้อนนะครับ แยกเด็กจากผู้ป่วยอื่น ๆ ในเด็กป่วยที่เป็นโรคมือเท้าปากนะครับ เราก็จะส่งเสริมภาวะโภชนาการเนื่องจากน้องเขานะครับกินอาหารได้ลำบากจากอาการเจ็บปวดนะครับ ก็แบ่งอาหารอ่อนนะครับ ให้กินอาหารได้ทีละน้อยๆแต่ว่าบ่อยครั้งนะครับ เพื่อป้องกันภาวะโภชนาการครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ